Allez, allez, allez. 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 We've conquered all of Europe.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ ประจำวันพุธที่ 10 มิถุนายนนะครับ ปี 63 นะ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับ เว็บที่มั่นคงปลอดภัยและก็น่าเชื่อถือนะครับ ใครต้องการตีเด็ดนะครับ ใครต้องการ หาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยที่น่าเชื่อถือนะครับ ไม่โกงไม่เกณนะครับ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับ กดเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ กดเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะ ส่วนใครนะครับที่ต้องการตีเด็ดบอลนะครับ ตีเด็ดบอลนะครับ เรามีทีเด็ดบอลแจกทั้งวันทั้งคืนนะครับ ถ้ามีบอลแข่งนะ ถ้ามีบอลแข่งเราจะแจกทั้งวันทั้งคืนนะครับ ในกลุ่ม VIP นะครับ ใครต้องการสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับ ใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่ม VIP กับเฮียนะ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดเข้ามาดูเลยนะ กดปุ่มติดตามนะครับ แล้วก็กดปุ่มที่กระดิ่งนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเวลาที่คลิปมันอัพขึ้นไปนะครับ มันจะเด้งในโทรศัพท์นะครับ เราก็จะได้เปิดดูทันทีนะครับ ไม่พลาดโอกาสที่จะมีทีเด็ด คืนนี้กันนะครับ เอาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะ คืนนี้อยู่ที่บอลเยอรมันนะครับ เยอรมันครับนะครับ DFB Pokal นะครับ DFB Pokal ระหว่างนะครับ ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับ บาเยิร์นมิวนิกกับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ต้องบอกว่าตารางคะแนนคู่นี้แบบห่างกันเยอะนะครับ แต่ คืนนี้เป็นบอลถ้วยนะครับ เป็นบอลถ้วยนะครับ ราคาก็เปิดมา ค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะ ค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะครับ ส่วนหล่อเซียนทั้งหลายนะจะให้แฟรงก์เฟิร์ตนะครับคืนนี้ แต่เรามาวิเคราะห์ราคากันก่อนนะครับ วิเคราะห์ราคาก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เราไปดูผลการเจอกันละ5นัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับ นี่ครับ 5 นัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับ ต้องบอกเลยว่า บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ชนะรวดนะครับ ชนะรวดชนะตลอดนะครับ จากทุกรายการนะครับ จากทุกรายการที่บาเยิร์นมิวนิกเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ชนะ 4 แพ้ 1 นะครับ บาเยิร์นมิวนิกชนะมา 4 แพ้ 1 นะครับ เพราะว่าเกมนั้น บาเยิร์นมิวนิกโดนใบแดงไป1คนด้วยนะ ส่วนครึ่งแรกนะครับ ยิงกันกระจายนะครับ ครึ่งแรกไม่ต้องห่วงนะครับ ครึ่งแรกไม่ต้องห่วงนะครับ ยิงกันกระจายนะครับ แฟรงก์เฟิร์ตอยู่ที่อันดับ 11 ของตารางบุนเดสลีกานะครับ ส่วนบาเยิร์นมิวนิกครับอยู่อันดับ 1 ของบุนเดสลีกานะครับ ฟอร์มนี้ต่างกันเยอะนะครับ ล่าสุดบาเยิร์นมิวนิกก็ชนะมาได้มาเหมือนกันนะ ต่อไปนะครับเราจะไปดู 5 นัดล่าสุดของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ 5 นัดล่าสุดของบาเยิร์นมิวนิกนี่บอกเลยว่าชนะรวดนะครับ ชนะรวดแล้วก็ยิงประตูได้แบบ กินขาดนะครับกินขาด บินกินเต็มนะครับครึ่งแรกก็ยิงกันกระจายนะครับครึ่งแรกยิงกระจายเหมือนกันคืนนี้ถ้าต่อไม่เยอะโอกาสสูงแรกมีมาแน่นอนนะสูงแรกมีมาแน่นอนนะครับ5นัดล่าสุดบาเยิร์นมิวนิกนะครับชนะรวดนะครับชนะทั้ง5นัดเลยนะครับไม่ว่าจะชนะฟอร์ทูน่า ชนะดอร์ทมุนด์ชนะแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็บาเยิร์นมิวนิก ยูเนียนเบอร์ลินนะครับชนะมาหมดนะครับ ชนะมาหมดนะครับ เรามาดูสถิติของ แฟรงก์เฟิร์ตกันบ้างครับแฟรงก์เฟิร์ต5นัดล่าสุดนะครับชนะ2นะครับชนะ2แพ้2แล้วก็เสมอ1นะ5นัดล่าสุดนัดล่าสุดที่แฟรงก์เฟิร์ต นะครับก็ แพ้ไมซ์05ในบ้านตัวเองนะครับมา2-0นะแพ้ไมซ์05นะในบ้านตัวเองมา2-0นะครับเป็นทีมต่อด้วยนะครับคืนนั้นเป็นทีมต่อด้วยแล้วก็แพ้ด้วยนะครึ่งแรกนี่บอกว่าแฟรงก์เฟิร์ตไม่ค่อยยิงนะครับไม่ค่อยยิงนะครับ ยิงน้อยมากนะครับ1ประตูต่อเกมอะไรประมาณนี้นะครับเฉลี่ยแล้ว1ประตูต่อเกมนะถือว่าน้อยมากนะครับการที่ชนะ2นัดล่าสุด จาก5นัดล่าสุดนะครับถือว่าไม่ค่อย work นะครับคืนนี้ ดูแล้วว่าแฟรงก์เฟิร์ตน่าจะไม่ค่อยรอดนะครับ น่าจะไม่ค่อยรอดนะครับ ต่อไปเรามาดูราคานะครับราคาตลาดที่เปิดมาคืนนี้นะ ราคาตลาดที่เปิดมาคืนนี้ต้องบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกต่อที่2ลูกครึ่งนะครับ บาเยิร์นมิวนิกต่อที่2ลูกครึ่งนะครับน้ำนี่เท่ากันเลยนะครับโอกาสที่ว่าจะยิงขาดยิงเป็น 3-0 อะไรนี่ คือ 50-50 เลยนะครับแต่คืนนี้นะครับ เฮียจะขอนะครับขอ วิเคราะห์จากราคาน้ำที่มันสูง ทะลุกำแพงไปนะสูงทะลุกำแพงไปแล้วก็ ราคาน้ำที่เท่ากันนะ ก็ต้องขอรองแฟรงก์เฟิร์ตนะครับคู่นี้ทีเด็ดขอรองแฟรงก์เฟิร์ตนะครับสลับสูงเต็มเกมนะสูงเต็มเกมคาดว่าน่าจะยิงกัน ไม่ถึง5ลูกหรอกครับ คู่นี้นะ ยิงไม่ถึง5ลูกนะสกอร์รวมนะข้ออยู่ที่3ลูกครึ่งหรือ3ลูกครึ่งควบ4นะครับ3ลูกครึ่งควบ4อาจจะได้กินครึ่งนะครับ แต่ก็ได้นิดหน่อยดีกว่าไม่ได้ใช่ไหมได้นิดหน่อยดีกว่าไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสูงเต็มเกมไม่อยู่ที่3ลูกครึ่งหรือ3ลูกครึ่งควบ4นะครับคอยดูราคากันด้วยนะครับคอยดูราคากันด้วยนะครับ แล้วก็ อ๋อครับเรามาดูทีเด็ดครึ่งแรกกันนะครับทีเด็ดครึ่งแรกนะครับใครที่ชอบเล่นครึ่งเดียวนะวันนี้เรามาอยู่ที่1ลูกนะครับ1ลูกหรือว่าครึ่งควบลูกนะครับโอกาสได้นี่มีเยอะมากนะครับสำหรับครึ่งแรกนะครึ่งแรกนะครับให้อยู่ที่ลูกเดียวนะครับให้ลูกเดียวให้ต่อบาเยิร์นมิวนิก1ลูกนะครับให้ต่อบาเยิร์นมิวนิก1ลูกนะครับสำหรับทีเด็ดครึ่งแรกนะครับส่วนนะครับส่วนต่อไปเรามาดูสูงแรกสูงต่ำครึ่งแรกกันนะครึ่งแรกไม่น่าจะยิงกันเกิน2ลูกนะครับไม่น่าจะยิงเกิน2ลูกดูจากราคาที่เปิดมา 81-95 แล้วนะครับเพราะว่า ดูน้ำต่อ 95 นะครับโอกาสที่ว่า น่าจะเข้ากันน้อยนะครับเพราะฉะนั้นครึ่งแรกนะครับให้เล่น ลูกครึ่งควบ2หรือว่าลูกครึ่งนะครับลูกครึ่งหรือลูกครึ่งควบ2นะครับเล่นไปได้เลยนะครับสำหรับสูงแรกนะครับ ก็ วันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีอีกครั้งนะครับใครสนใจเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะครับไม่โกงไม่เกรียนนะครับกดลิงก์ด้านล่างนะครับกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะ ได้เข้ากลุ่มแจกทีเด็ด VIP กันทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งครับถ้ามีบอลแข่งถ้ามีบอลที่เราคัดมาเลยว่าน่าจะมีโอกาสได้ถึง เยอะมากๆนะครับเราจะแจกให้นะครับใครอยากเข้ากลุ่มทีเด็ด VIP นะครับ ก็กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยครับกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะและสุดท้ายนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาคลิปมันอัปโหลดขึ้นไปบน YouTube นะครับมันจะเด้งในโทรศัพท์นะครับจะได้เปิดขึ้นมานะครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดคืนนี้นะครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดคืนนี้นะครับก็วันนี้ก็แค่นี้ครับขอบคุณมากครับ